สวัสดีทุกคน พบกันอีกเช่นเคยกับผม morming แน่นอน วันนี้เราพาทุกคนมาเปิดตัวละครใหม่ล่าสุดคาเนกิตะขาบบ้าคลั่งในกิจกรรมใหม่คานิวัลล่ามาดูกันว่าวันนี้เราจะเกลือไหม แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตาม ส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไปหนึ่งล้าน sub ด้วยนะจ้า ซื้อพลังงานดีกว่า พลังงาน เอาเห็นหมดทำไงดีวะเนี่ย ยี่สิบสี่ Pay เติมเกมออนไลน์ราคาถูก มีเกมให้เลือกมากมาย แถมโปรโมชั่นลดราคา มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูก เติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แพ็ควันพันแมนเราก็มีนะ นี่ไง โคตรถูกบอกเลย แถมใส่คูปอง morming ได้ส่วนลดพิเศษ กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย อุ้ย เข้าไวจัด อย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะ สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming แน่นอน วันนี้เราก็อยู่ช่องแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยกับเกม Tokyo Ghoul Awakening เนี่ยครับอย่างที่ทุกคนได้รับชม intro ไปวันนี้ เราจะพาทุกคนมาเปิดตัวละครใหม่ล่าสุดนะครับในกิจกรรมใหม่ล่าสุดคานิวัลล่านะครับมาดูกันว่าวันนี้เราจะเกลือหรือเปล่าและตัวใหม่เนี่ยมันจะโหดขนาดไหน แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไปหนึ่งล้าน sub ด้วยนะครับขับประมาณ หกหมื่น ก็จะหนึ่งล้านแล้วนะครับแล้วก็ช่องเรามีเหลือสมาชิกเพียงเยี่สิบบาท สามสิบห้าบาท ห้าสิบบาทเผื่อใครกลัวพลาดคอนเทนต์ฟรีไฟระบอกบอกพันใหม่แล้วเกมอื่นอีกมากมายนะครับสามารถสมัครกันมาได้เลยนะครับมีชื่อเขียวก็สติ๊กเกอร์เท่ๆใช้นะครับส่วนใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะครับสามารถไปเติมได้ที่ ยี่สิบสี่ Pay นะครับเลื่อนลงมาข้างล่างจะมีช่องใส่คูปอง อย่าลืมใส่คูปอง morming บอกเลยว่าคุณจะได้รับส่วนลดแบบโคตรถูกขอบคุณครับมาครับก่อนที่เราจะเปิดนะครับเราก็ต้องมาดูความสามารถของเจ้าคาเนกิร่างตะขาบก่อนเออกดมาในนี่เป็นไงเท่จัดนะแค่ท่ายืนก็เท่นะกดข้อมูลเนี่ยครับนี่เป็นตัวละครสายปัญญานะครับตอนนี้เนี่ยครับหลังจากมอบคมให้กับตนเองหนึ่งรอบเนี่ยครับจะสร้าง damage พิฆาตนะครับเท่ากับการโจมตี สี่ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับเป้าหมายศัตรูนะครับก็คือคมเนี่ย คมก็คือสถานะคมเนี่ยจะมองข้ามอัตราบล็อกของเป้าหมายเนี่ยครับแล้วก็ทุกๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ที่เหลือของเราเนี่ยจะสร้าง damage เพิ่มเติมนะเออ ศูนย์จุดสามห้า นะคือเหมือนกับว่ายิ่งเลือดน้อยก็จะยิ่งแรงแนวสำหรับตัวละครนี้เนี่ยก็ใครนะที่ไม่มีทั้งเพชรแล้วก็ไม่มีทั้งตั๋วนะก็สามารถมาเล่นกิจกรรมนี้ครับกับกิจกรรมใหม่นะครับก็คือเปิดคานิวัลล่านั่นเองนะนี่เป็นไงก็จะมีศึกเผชิญหน้านี่คือเราต้องนะครับทำการนะรวมปาร์ตี้แล้วก็ไปตีกับตี้อื่นนะอ่ะแล้วก็จะมีนี่ arena คานิวัลนะครับแล้วก็จัดทีมสามทีมเพื่อไปสู้กับคนอื่นนั่นเองนะครับแล้วก็นี่จะเป็นทะลวงภูมิภาคนะอันนี้คือจะได้เพชรดีนะตอนนี้ผมก็ว่างลงถึงด่านที่สิบสามนะตอนนี้คือมันตันสิบห้านะถ้าผมจำไม่ผิดอันแรกที่เป็นอาริมาน่าจะมีสิบด่านนะครับส่วนคาเนกินี่สิบห้าด่านเลยนะก็คือ เวลาเราผ่านด่านเนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่สามร้อยเพชรนะครับมาเรื่อยๆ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 นะมีสามร้อยเพชรมีห้าร้อยเพชรมีพันเพชรมาเรื่อยๆนะเห็นไหมหลังๆก็คือด่านละพันเพชรนะถ้าเราผ่านนะครับเราก็จะได้เพชรมาสุ่มนั่นเองนะอ่ะเสร็จปุ๊บนี่ครับเราก็จะมีร้านค้านะเราสามารถทำการซื้อของในร้านค้าได้นะสำหรับร้านค้าคานิวัลเองนะครับเราก็จะมีภารกิจเนี่ยครับก็จะมีแจกเพชรด้วยแล้วก็แจกแต้มคานิวัลด้วยนะเพื่อเอาไป แลกของนั่นเองนะครับแล้วก็ทีมยอดนะครับทีมยอดนี่ก็คือทีมที่เราจะไป พี วี พี กับคนอื่นนะครับแล้วก็สามารถนะครับตีบวก status ให้กับตัวละครนะครับหรือว่าบวกเลเวลเพิ่มนะจะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยเก่งขึ้นนะครับแล้วก็ไปสู้กับ map ต่างๆเนี่ยในโหมดได้นะครับอ่ะแล้วก็จะมีแย่งชิงฐานนะครับแต่ว่าจะมาวันเสาร์นะแล้วก็สิ่งที่เราจะมาในวันนี้ก็คือระดมในคานิวัลนะก็คือคาเนกินั่นเองนะครับตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ หมื่นห้าพัน กับตั๋วแดงอีกห้าใบนะครับซึ่งผมเปิดได้ประมาณสามรอบนะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันจะออกหรือเปล่านะเออแล้วก็ที่สำคัญนะครับ การันตีเนี่ยมันมีโอกาสแค่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับในการที่เราจะได้คาเนกินะคืออารมณ์เดียวกับอาริมะเลยนะครับก็คือบางคนเนี่ยเปิดไปประมาณร้อยรอบสองร้อยรอบเงี้ยคือไม่ได้อาริมะก็มีนะครับเพราะว่า มันไม่ได้จะได้ทุกคนเนี่ยคือมันอยู่ที่ดวงด้วยเว้ยถ้าสมมติว่าการันตีเราเปิดไปปุ๊บเราอาจจะได้เนี่ย เราอาจจะได้ศักยภาพเวลหกก็ได้หรือเราอาจจะได้แบบคิดตันทะลวงหรือว่าเอาให้อัพดาวตัวละครอื่นก็ได้ซึ่งมันไม่เสมอไปนะว่าเราจะได้คาเนกินั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโอกาสกันบ้างนะอะ ข้อมูลโอกาสนะครับก็คือตัวอื่นอ่ะ ศูนย์จุดหนึ่งแปด นะแต่คาเนกิเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะเออก็คิดเอาแล้วกันนะเปิดรอบละ หกพัน เพชรนะคือเยอะจัดเลยนะครับอ่ะไม่ต้องพุ่มพล่ามทำเพลงนะจัดไปนะฟุบ อันนี้คือเกลือแล้วเพราะว่าท้องฟ้าไม่เป็นสีม่วงนะถ้าท้องฟ้าสีม่วงนี่คือใช่แน่นอนนะหรือว่าจะได้ไหมอือหือดูดิ หกพัน เพชรได้แล้วก็ไม่รู้นะ <laughs> ได้แต่ทักษะเนี่ยได้แต่ศักยภาพเวลสี่เนี่ยเออเนี่ยผมบอกแล้วนะครับซึ่งมันไม่ได้ชัวร์นะว่าเราจะได้คาเนกิเสมอไปนะรอบที่สองจัดไปฟึบนี่ หกพัน เพชรเฮ้ยเฮ้ยรอบนี้รอบนี้ผมได้ เอ เอ็น อาร์ สองตัวเว้ยถ้ามันมีสองตัวละครประกบกันอ่ะคือผมอ่ะจะได้ตัวละครสองตัวเว้ยจัดไปฟึบนี่ไงนี่ไงสองรอบคาเนกิออกครับเป็นไงครับสองรอบคาเนกิออกครับของแท้ของแท้แบบมือทองนะเดี๋ยวผมเบิ้ลฟรีอีกรอบนึงไปฟรีเลยรอบนี้แบบรอบแถมากเลยไงวันนี้ผมมันมือทองอ่ะเออมือทองอ่ะครับไม่งานตึงจัดนะโอ้ยเพชรหมดกันเลยทีเดียวนะโอเควันนี้ถือว่าผมโชคดีแล้วนะครับสองรอบได้ตัวละครมานะแล้วผมก็จะกดไปที่ตัวละครนะครับไม่ ไปงานเท่จัดได้ไงโอ้ยเอาเรื่องจัดนะครับสำหรับในส่วนคาเนกินะอ่ะเดี๋ยวผมจะยัดไปนิดๆหน่อยๆแล้วกันนะ ปุ๊บแต่ผมคิดว่าน่าจะยัดได้ไม่สุดนะครับเพราะว่า เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่ามันต้องไปหาคงหาของมาดงมาดันพลังต่างๆนะครับซึ่งมันจะใช้เวลาเองนะเห็นไหมผมเพิ่งอัพไปหนึ่งเต็มยี่สิบแล้วแล้วมันตันยี่สิบเนี่ยเดี๋ยวผมเพิ่งเปิดอ่ะผมเพิ่งเปิดไปอย่างอันนี้ละหน่อยศักยภาพอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวผมเปิดศักยภาพไปเลยเนี่ยฟึบอ่ะเปิดหมดแล้วติดตั้งไปเนี่ยแล้วก็มันใช้เวลายัดในการแบบมันใช้เวลาปั้นนานนะและที่สำคัญเนี่ยตอนนี้ตัวละครผมเนี่ยเหมือนตังจะหมดแล้วนะเห็นปะ เออมันตังจะหมดนะช่วยลงช่วยเหลือคืออัพอะไรเนี่ยก็ใช้ตังหมดนะครับแล้วก็ซึ่งมันยากนะครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าสมมติว่าปั้นเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมารีวิวอีกแล้วกันนะเพราะว่าผมเนี่ยอยากให้มันเป็นหนึ่งดาวก่อนนะที่สำคัญนะครับการที่เราจะเล่นตัวละครเนี่ยมันควรที่จะเป็นหนึ่งดาวก่อนนะเพราะมันจะปลดล็อก passive ต่างๆเนี่ยครับถ้ามันไม่ใช่หนึ่งดาวเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยเก่งนะครับ
A few moments later.
มาเมื่อกี้ขออภัยเนี่ยผมไปขายของมารอบนี้ก็โอเค ตอนเนี้ยตัวละครผมมาตังหมดนะครับแต่ว่ามีพลังงานอยู่นะพลังงานตอนนี้ผมสามารถยัดได้อีกนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาไว้ลงด่านหาเงินนะครับแล้วก็ลุยด่านต่างๆเพื่อที่จะเอาเงินมาปั้นตัวละครนะครับถ้าปั้นเสร็จเนี่ยผมก็จะมารีวิวอีกทีนะครับเพราะว่าเวลาสุ่มเนี่ยผมจะทำคลิปสุ่มคลิปหนึ่งนะครับแล้วก็รีวิวอีกคลิปหนึ่งนะเพราะว่าผมจะปั้นขั้นต่ำเนี่ยพลังต่ำๆคือต้อง หนึ่งแสนนะเพื่อที่จะมารีวิวให้ทุกคนได้รับชมนั่นเองนะครับแล้วก็ใครนะครับที่อยากได้อย่าลืมมาเล่นกิจกรรมคาร์นิวัลนะครับก็คือให้เรานะครับทำการนะครับเล่นทะลวงภูมิภาคนะครับไต่ด่านให้สูงที่สุดเลยเออไต่ด่านเสร็จปุ๊บนะครับเอาเพชรมาทำการเปิดนะครับเปิดคาเนกิร่างตะขาบนะครับแล้วก็มาลุยโหมดต่างๆนะครับที่ต้องลงแบบเป็นปาร์ตี้นะครับแล้วก็มาลุย arena นะครับแล้วก็อย่าลืมทำภารกิจในส่วนของโหมดนี้ด้วยนะครับเราก็จะได้รับเพชรแล้วก็ได้รับของต่างๆด้วยนะครับมาปุ๊บเสร็จปุ๊บนะครับแล้วก็ ใครนะครับที่เป็นสาย พี วี พี ก็อย่าลืมเอาทีมนะครับมาทำการใส่ไว้ตรงนี้นะแล้วก็ทีมของคุณเนี่ยจะโหดมากนะครับอย่าลืมมาแลกของตรงนี้ด้วยนะถ้าคุณมีแต้มเยอะนะครับเพราะว่าของแต่ละอย่างเนี่ยสำคัญมากนะที่สำคัญคือมันมีอาวุธของคาเนกิร่างตะขาบด้วยนะแต่ว่าใช้ สองพัน แต้มนะครับแต่มันมีโอกาสออกนะเออไม่ใช่ว่ามาเปิดปุ๊บมันจะได้สีแดงนะมันอาจจะเป็นแบบสีรุ้งหรือว่าสีทองหรือว่าจะเป็นสีแดงนะครับซึ่งมันก็มีหลากหลายกันออกไปเนี่ยก็ประมาณนี้นะทุกคนเพราะว่าผมได้ทำการเปิดคาเนกิออกแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปปั้นเนี่ยไปลงด่านไปหาเงินเพื่อมายัดตัวละครปั้นสุดให้พลังหนึ่งแสนแล้วก็มาทำการรีวิวให้ทุกคนได้รับชมอีกรอบหนึ่งนะครับว่าคาเนกิร่างตะขาบมันโหดขนาดไหนส่วนใครที่อยากได้ ก็อย่าลืมไปลุยในคานิวัลนะครับเพราะว่าตอนนี้คานิวัลเขาเปิดนะแล้วก็รอเราอยู่นะครับใครที่อยากได้สามารถไปจัดได้เลยนะครับก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์นะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับอย่าลืมส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไปหนึ่งล้าน sub ด้วยนะครับขาดแค่ หกหมื่น เองนะครับส่วนใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม